สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาทดลอง Benelli M ทู sp กับการที่ไม่มีศูนย์ไฟเบอร์ออปติกซึ่งผมทำมันแตก ระหว่างการฝึกซ้อมหล่นที่บ้าน ระยะที่ทำการยิงนะฮะจะเป็นระยะประมาณ สิบเจ็ด เมตร โดยประมาณโดยการยิงเป้าหุ่นคน เราจะมาดูกันว่าลูก เก้า เมตร จะเข้าเป้าหุ่นคน มากน้อยแค่ไหนอ่าอันนี้ผมใช้โช้คเบอร์สามนะฮะ ที่เป็นโช้ค standard แถมมาจากโรงงาน เดี๋ยวเรามาดูกันครับ ปืนเคลียร์ครับ ขออนุญาต ใส่ไฟไฟที่ไฟนะฮะเดี๋ยวเราถือปืน เราไปดูเป้ากันครับ จากที่เมื่อสักครู่นี้ผมยิงผมใช้ศูนย์ ที่เขาเรียกว่าใช้ความรู้สึกยิงนะฮะ เล็งจากปลายลำกล้องมาที่กึ่งกลางเป้า เป็นโช้คเบอร์สามจะเข้าเป้าจุดตายที่หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด เจ็ดนะฮะแปดตรงนี้เก้า ก็คือจะเข้าทั้งหมดแปดเม็ด หลุดออกมาหนึ่งเม็ดที่ สิบนาฬิกา สิบนาฬิกาคือหนึ่งเม็ดนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นจุดตายทั้งหมดที่ โดนเข้าไปก็ไม่ไม่ไม่ น่าจะหยุดยั้งภัยคุกคามอันตรายในในในครั้งนี้ได้ส่วนที่เห็นเป้าพวกนี้ที่ล้มไปคือผมยิงด้วยความรู้สึกไม่ได้เล็งปานีตคือพอเห็นเป้าข้าไปไปกระบอกข้าไปที่เป้าผมก็เหนียว เหนียวเหนียวเหนียวโดยไม่ ไม่ได้ปานีตครับเดี๋ยวมารีวิวในลูกต่อไป โอเค